แปลกๆอ่ะบอกล่วงหน้าก่อนเหรอ
บอกชื่อก่อนเลยครับทุกคนเผื่อมันมีคำพูดอะไรน่ารักน่ารักมาพี่แชมป์เพิ่งมีลูกด้วยครับ
อ่าจบ
นะ คนที่สามใช่ไหมพี่ อ๋อคนแรกคนแรก
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยแหวนแหวน ใส่เลย เนาะมันต้องมีความจินตนาการนะ
เออมันต้องจินตนาการนะ
เออว่ะ ฝึกก่อน
อืมจะเป็น TikToker แล้วเหรอ
อะไรนะอยากลองอยากลอง
จะเป็น TikToker เหรอ
เผื่อเราจะรวยมั่งไงปกติเราก็เออ
เออ
มีใครไลฟ์แบบตอนนอนอะไรอย่างงี้บ้างมีปะ
มี
จริงเหรอแบบปิดไฟนอนแล้วก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
มีบ้าง ไม่ปิดไฟนอนดิ ก็เปิดไฟนอนเออ
อ๋อก็เหมือนแบบว่าไว้ อยากให้เขาเห็นตอนเรานอน
แกเราจะนอนกรนปะ
ก็กลัวอยู่ ก็เพื่อเบื่อแบบพวกที่บอกว่าเฮ้ยคุณนอนไม่กลน
เอ เอส เอ็ม อาร์เหรอ
มึงลองดูมึงลองดูสักทีหนึ่ง
เราจะนอนกรนปะฉันแค่สงสัยตรงนี้ ถ้าสมมติเรานอนกรนเราจะโดนแคปปะ
โดนอยู่แล้วเธอมันอัดเป็นคลิปเลยค่ะไม่ใช่แคปอย่างเดียว
เออ มันจะเขินปะ
โอ้ฉันกัดฟันอ่ะฉันนอนกัดฟัน
นิดนึง จริงเหรอฉันนอนกรนมาก
กัดฟันแล้วมันกรีดกราดอ่ะ
เธอเลื่อนแบบนี้นี่มันจะเห็นมันจะเห็นคอมเมนต์
ไหนไหน
คอมเมนต์มันจะใหญ่นี่ไง
อ๋อ
มันจะเห็นคอมเมนต์ใหญ่
มีคนส่งไอศครีมวอลเอ้ย ไอศครีม เธออย่ามองแบบนี้รอเจอค่ะรอเจอเลยนะครับวันนี้อยู่ที่ Central Westgate นะครับ กับงาน Isuzu Mu X Mu X Mu X
อย่าเลี้ยวผิดพอค่ะ
เมื่อกี้พูดผิดไปแล้วด้วย ตายห่า ฉันรักลุงนะใครลุงตีปากแตกนะคะ รอหน้าเวทีได้ค่ะเจอกันนะมารอเวสเกตแล้วครับ
เขาบอกเธอแก่
จินเจ้า เออไม่ได้แก่ค่ะ
ใครแก่กัน
ไม่มี
ออฟยี่สิบยี่สิบเอง
ยี่สิบสอง จบมาแล้วว่ายี่สิบสองปี เสียงดังปะ
จริงเหรอจบมายี่สิบสองปีแล้วเหรอ
มึงคะกูจบพร้อมมึงค่ะ
มึงจะพูดทำไมคะ
สิบปี สิบปีค่ะ
พี่ออฟ
อุ้ยรถไฟ ต้องปูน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 วิว
ชอบอ่ะไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เลย
วันนี้พี่เจนจะดุระดับไหนคะ วันนี้ อี พี แปด นะครับ The Trainee อย่าลืมดูด้วยนะตอนเย็นนะ เดี๋ยวนี้ก่อนก่อนตอนเย็นเราจะแบบ เอ้ยก่อนซีรีส์มาเราจะมีไลฟ์ กับกันนะครับ ตอนเย็น วันนี้กันไปไหนอ่ะเธอไปสืบมาให้หน่อยสิ เห็นอยู่ในสตอรี่ว่าเออแต่งตัวออกไปข้างนอก เตรียมสาบได้ไหม เตรียมสาบเลยค่ะวันนี้ ไลฟ์จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ไม่บอกค่ะ บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ อันเนี้ย ตอนแรกนึกว่ายี่สิบสี่ แล้วตอนนี้ล่ะ เอาน้องเขาลงรูปแล้วเหรอ ไม่รู้ไปไหนอ่ะ รอเจอ ไม่ถามล่ะ ป่วยก่อนเลย อยากต่อยพี่เจนมาก เอ้า
เอา
ไปกันใหญ่แล้ว
ตายแล้ว
พี่เจน ตาดีมาก คิดถึงก็ไลฟ์บ่อยๆ เปิดทีวีดอก เออก่อนเปิดทีวีมาเวสเกตก่อนอู้หูยมี มี มีเป็ด
เจ็ด ผมพังหมดเลย
เออ แต่ส่งเข้ามาได้อีก เดี๋ยวให้โซเฟียจัดใหม่
ส่งเป็ดมาผมพังหมดเลย
หรือว่าจะอยากให้ออฟไม่ไม่เสร็จเหรอก็ให้ส่งเป็ดมาเพิ่มเหรอ
ส่งเป็ดมาเยอะๆ ส่งเอ่อ อะไรก็ได้นะคะหนู รอครับ รอครับ
ส่งโลมาไงโลมา
คือเขาบอกว่าบางคนไลฟ์ทีได้แบบล้านหนึ่งเป็นเป็นแสนแสนเลยเหรอ
ได้
ก็มีคนหนึ่งที่ฉันเคยตามเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใช่ปะ
โอ้โห
คือได้แบบวันละสามแสนอะ
เอาดี
จริงแกฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไร เขาทำได้ยังไงอะเขาเก่ง
ก็แบบที่เขาส่งอะไรแบบนี้มาใช่ไหม
เนาะเออมัน
ๆเขาก็ส่งไปเรื่อยๆอ่ะ
เหมือนได้ยินว่าชื่อว่าอะไรเทพห้องใช่ปะจะเป็นเทพห้องก็คือแบบว่ามารอเปย์อะ
อือหือ
เลิศอะ ฉันทำไงดีฉันฉันไม่ไปแต่งงานดีปะฉันนั่งไลฟ์ดีปะ
จริงๆก็รวยกว่านะ เอาดีๆ
จริง
เอ้ยแต่ว่าน่าทำมากเลยอะวันหนึ่งเขาไลฟ์กี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างงี้ปะสี่ชั่วโมง
บางคนไลฟ์ทั้งวันน่ะนะฉันคือเข้าไป TikTok ฉันจะเห็นเขาไลฟ์อยู่เลยอะแก
ทั้งวันเหรอ
เป็นอาชีพเป็นอาชีพ
ทั้งวันน่ะแก
อืม
แต่เพื่อนฉันเพิ่งไลฟ์แบบเพิ่งไลฟ์มาอาทิตย์หนึ่งใช่ปะก็ได้
อืม
ก็ได้เยอะอยู่
เลิศเนอะ
ไว้ก็แต่งตัวแบบแล้วก็ไลน์แต่งตัวแปลก
แต่แปลกๆหรอ
บ้าวิวโดนแบนปะ
โดนแบนจ้ะ
โดนใช่ปะอุ้ยต้มย
ๆแต่ว่ามันมีคนชอบไลฟ์ที่แบบว่าใส่ดีออ
ำหรอ
อืมทำไมโซเฟียดูละครละครนี้กับฉันเลยวะ
ฉันชอบดูแบบเนี้ยมันก็จะขึ้นทุกวันเลยอ่ะ แล้วเขาจะทำให้แบบ ตุ้งเต้งตุ้งเต้งแต่ว่าจับไม่ได้ห้ามจับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถึงจะห้อยถึงจะไปซ้ายไปขวาก็แล้วแต่แต่ห้ามจับ
โซ โซเฟียดูคอนเทนต์คนละคนกับฉันเลยอ่ะ
เออว่ะเลิศว่ะ
ฉันชอบดู
แต่แกห้ามทำนะอ๋อ
ทำได้เวลานอนตอนเวลาเราไลฟ์เรานอนเนี่ย
ฉันขอแล้วนะ
เอาเราจะได้ของขลัง
ได้ได้ได้ฉันไม่กล้าทำหรอกถึงฉันทำมันก็ไม่เต็งเต็งงั้นหรอก
เราอาจจะได้ของขลัง
<laughs>
โอเคจบ
โอเคนะทุกคนนะ
cast เกมไงมีคน cast เกมไลฟ์ cast เกมไง
เอออยากท
cast เกมก็น่าเล่นนะ
เออเกมก็เยอะ
แต่ไลฟ์ cast เกมมันพูดคำหยาบไม่ได้ปะเหมือนที่นี่มันพูดคำหยาบไม่ค่อยได้เว้ย TikTok
ำอ๋อ
ส่วนใหญ่คนจะแบบไป cast เกมที่แบบ YouTube มากกว่าเพราะว่าแบบมันแบบมันพูดได้อะ
อ่าฮะอ่าฮะมันแบบ open กว่าแต่ TikTok เหมือน เอ ไอ เยอะไง
ใช่ใช่
พี่ไว้เขามีช่องเป็นของตัวเองแล้วนี่เขารู้กันหมดเลยอ่ะ
เขารู้ได้ยังไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะคะงง
เก่งมากหนูสืบมาสืบมาเรื่อยๆไปสืบมา
ไม่มีอะไรเลยค่ะที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ของขวัญระดับสิบสี่คืออะไรหรอ
น่าจะเป็นเลเวลป้าเหมือนแบบว่า
อืมแบบว่าถ้าคนส่งเยอะมันก็จะได้แบบเลเวลขึ้นไปเรื่อย
ใช่ กดใจส้มยังทุกคน
ๆกดเลยนะ
ใจส้มใจส้ม
ใจส้มกดใจส้มให้ด้วยครับ
มือใหม่เวอร์
ใจส้มคืออะไรวะ
อันนี้ไงใจส้มคืออันนี้อันเนี้ยคือใจส้มแบบว่า
อ๋อเหรอ แล้วกดแล้วมันได้ล่ะ
มันก็จะได้เป็นแบบเหมือน feel สมาชิก follow ถ้าเกิด follow มันก็จะกดใจส้มได้เรื่อยๆใช่ปะมันก็จะเป็นเลเวลไปเรื่อยๆเว้ยเออ
กดไฟส้ม อ๋อกดกดครับ
เออคนที่เข้ามาดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะกดแบบมันก็จะเป็น quest ให้ทำแบบว่า
ขอจอขอใจด้วยนะคะ
ส่งกิฟต์ส่งอะไรเงี้ยเออ
กดใจส้มกดกดใจ
อยู่ข้างหลังอยู่ทำ quest ดีมันจะมีให้ก่อนก่อนไลฟ์อะ
กด กดส้มได้กดส้ม
อุ้ยก่อนไลฟ์มันมีให้ทำ quest ไงแบบว่าส่งกี่ตัวทำ quest ทำ mission ตัวเองว่าแบบว่าไลฟ์ครั้งนี้จะได้ mission เท่าไหร่อะไรเงี้ยื
อ ม
แบบ เอาคอกี้กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันเหมือนเป็น question ไอ้เป็นเหมือนแบบเป็นเออเป็น
เป็น quest ตัวเอง
quest ที่เรา
mission ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเราได้เราก็จะได้คูณสองไงเหรอ อ๋อเปล่า
ไม่คุณสองเราก็ได้เฉยๆก็จะเก็บอันนั้นก็เป็นแบบ feel แบบว่าก็เป็น gift ที่เราได้มาไง
อ๋อ
แล้ว you ก็ทำกับกันก็ได้แบบว่าไลฟ์คู่กันใช่ไหมสมมติว่าไลฟ์คู่กันแล้วมันมันสามารถทำเป็นแบบแข่งกันได้
อ๋อเป็น battle
แข่งส่ง battle กันเคยเล่น
อ่าฮะ
battle ปะ
ไม่เคย
ก็คือ battle สมมติว่าทำ mission battle ใช่ปะก็คือแข่งกันว่าใครจะได้ gift เยอะกว่ากันถ้าใครเป็นสามคน
กูกูจะไปสู้อีกกันได้ยังไงเรา
เอ้าเราก็ใครจะไปรู้วะเผื่ออาจจะมีคนสงสารเราไง
โอ้โห สงสารขอบคุณนะสงสารกู โอ้โห
อะไรวะอาจจะมีคนเห็นใจปะปีไง
ขออภัยพี่ออฟน้องใหม่
เออ อยู่ก็มิด battle อะไรเงี้ยคุยกันได้อะไรเงี้ย
โอเค ต้มยำ ต้มยำ battle battle เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
เออชวนกัน battle ดิ
สู้ไม่ได้หรอก
มันจะมีช่วงคูณสองเราอาจจะได้ตอนตอนคูณสองก็ได้ แล้วคนนั้นสมมติคนได้ เอ็ม วี พี เขาก็จะได้การ์ดมาหนึ่งอัน
ได้การ์ด
การ์ดเอาไว้การ์ด steal อะไรสักอย่างกูได้การ์ดบ่อยมากมึงรู้ปะ
มึง battle บ่อยเหรอ
ไม่กูไม่ได้ battle บ่อยกูไปเปย์ให้เขาจนได้ เอ็ม วี พี อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยวงการนี้มันใหม่มากเลยสำหรับผมครับ ใหม่มากจริงๆ ใหม่มากๆ กดใจส้มด้วยครับ
นี่ไงเขากดแต่ส้มมาเต็มเลย เห็นปะเขากดแต่ส้มมาเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยผมขอ ผมขอ ผมขอหยุดไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน พี่ผมมา